สวัสดีครับทุกคนผมติวเตอร์ณพลนะครับ Mindset in Progress อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษาคุยกับตัวเองไม่อยากจนไม่อยากเป็นคนท้อถอยในชีวิตไม่อยากเป็นคนที่แพ้ไม่อยากเป็นคนที่ผิดหวังต้องทำยังไงคุณเคยสังเกตเห็นไหมครับว่าหลายๆคนมีชีวิตอยู่กับความล้มเหลวทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตสักทีหนึ่งทำการค้าขายมันก็เจ๊งแล้วก็เจ๊งอีกเรียนก็ไม่ได้เกรดที่ดีว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะครับมันก็รู้สึกว่าแย่อยู่ตลอดเวลาในทางตรงกันข้ามสังเกตไหมคนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จก็มักจะประสบความสำเร็จซ้ำๆและความประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ยิ่งจะขยายมากขึ้นเป็นทวีคูณมากขึ้นเออมันทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเราอยากรู้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่หมายความว่าคนที่เคยล้มเหลวจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับอย่างเช่นประธานาธิบดีเนลสันแมนเดลานะครับเป็นอดีตเนาะของประเทศแอฟริกาใต้นะครับท่านเคยเป็นผู้ประท้วงนะครับเป็นผู้นำในเรื่องของการประท้วงแล้วก็ถูกจับเข้าคุกนะเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายนะครับในในทางเรื่องของการเหยียดสีผิวมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะของประเทศแอฟริกาใต้ซึ่งท่านก็เคยติดคุกมาในขณะเดียวกันในที่สุดแล้วเนี่ยท่านก็มาตั้งพรรคการเมืองแล้วก็ชนะการเลือกตั้งสามารถเป็นประธานาธิบดีได้นะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าคนที่เคยประสบความล้มเหลวก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันเมื่อไม่นานมานี้นะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้มีการทดลองอันหนึ่งนะครับได้ค้นพบว่าในสมองของเราเนี่ยจะมีเซลล์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า neuron เซลล์เนี่ยตัวนี้คือเราเรียกว่าเป็น neuron จะมีเป็นขาออกมาเป็นขาแยกออกมานะและขาปลายๆมันเนี่ยก็จะมีส่วนนี้เปรียบเสมือนเป็นตัวประจุไฟฟ้านะครับออกมา neuron เป็นระบบประสาทนะครับในสมองเนี่ยที่มีจำนวนหลายๆล้านเซลล์เลยนะครับมันเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้นะมันจะเป็นเซลล์เซลล์เซลล์เนี่ยแต่ละเซลล์ก็สามารถที่จะ สื่อสารกันได้โดยปลายของมันนะครับจะมีกระแสไฟฟ้าเล็กๆแป๊บๆๆกระแสไฟฟ้าเล็กๆตรงนี้มันปลายของมันเนี่ยจะมาเชื่อมโยงกันนะครับและตัวปลายเนี่ยเขาเรียกว่าแอปซอนตรงนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับอะไรมากมายเอาเป็นว่า neuron คือเซลล์ประสาทของสมองอย่างหนึ่งที่มันจะเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายได้เขาบอกว่าเวลาที่คนเราประสบความสำเร็จเวลาที่คนเรามีความสุขเวลาที่คนเรามีความสมหวังเวลาที่คนเรามีพลังมีความมั่นใจมีความหวังเล็กๆแล้วก็มีอะไรล่ะมีความเชื่อว่าฉันทำได้ฉันทำได้สำเร็จแล้วมันก็สำเร็จอย่างที่เขาคาดหวังได้จริงๆนะครับมีการเฉลิมฉลองกับตัวเองตอนช่วงเวลาตอนนั้นไอ้ตัว neuron เนี่ยมันจะมาเชื่อมโยงกัน neuron ในส่วนของความสุขความประสบความสำเร็จนะครับของในส่วนของการมีพลังเนี่ยขาของมันจะมาเชื่อมโยงกันนะคล้ายๆกันไม่รู้อาจจะดูงงๆนะอาจจะมาเชื่อมโยงกันนะครับขามันจะมาเชื่อมโยงกันจนทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถคิดในด้านที่มีพลังหรือคิดในด้านที่มันเป็นด้านบวกนั่นเองครับกับตัวเราเองนะกับโลกที่เรามองเนี่ยเราคิดความคิดเหล่านี้มันพรั่งพรูแล้วมันก็ออกมาได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองในขณะเดียวกันเวลาที่เราคนเรามีความล้มเหลวมีความไม่มั่นใจมีความกลัวมีความท้อแท้นะครับไอ้ตัว neuron ในแนวคิดแบบเนี้ยมันก็จะมีการเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายของมันเหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะครับมันจะทำให้อะไรรู้ไหมพอมันเชื่อมโยงกันเยอะๆในสมองของเราถ้าคนที่คิดลบนิวรอนในตัวก็จะมีเครือข่ายที่มันแข็งแรงมากขึ้นมีเซลล์ประสาทที่มันเพิ่มขึ้นในด้านลบมันจะมีผลทำให้คนคนนั้นกลายเป็นคนที่เครียดง่ายกลายเป็นคนที่ซึมเศร้ากลายเป็นคนที่ผิดหวังได้ง่ายกลายเป็นคนที่คิดลบทำอะไรก็รู้สึกว่าเออฉันก็ไม่อยากทำฉันไม่อยากสำเร็จฉันไม่มีพลังที่จะแก้ปัญหาฉันไม่มีพลังที่จะเดินหน้าในชีวิตต่อไปซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดนะเป็นเรื่องของนิวรอนนี่แหละนะครับแต่ที่สำคัญคือมันมาจากความคิดของเรามันทำให้คนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยากในทุกๆพื้นที่ถ้ามีความคิดลบบ่อยๆเพราะสมองไอ้ตัวเซลล์ประสาททั้งหลายไอ้ตัวนิวรอนทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเครือข่ายที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้มันดึงดูดนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในอดีตหรือดึงดูดพลังในความคิดในด้านลบต่างๆที่เคยคิดเอาไว้แหละที่สะสมกันมาเนี่ยมันดึงดูดมันเพิ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันทำให้มันมีพลังแล้วมันก็ใช้งานตัวเราเองทำให้เรามีการแสดงออกถึงแนวโน้มที่เราจะลงมือทำอะไรแล้วมันจะไม่เกิดความสำเร็จนะครับจริงๆแล้วทุกคนอยากรู้ไหมว่าอนาคตของทุกเราอนาคตของมนุษย์ทุกคนน่ะสามารถที่จะกำหนดได้นะครับโดยอะไรรู้ไหมความคิดของเราเองนี่แหละส่วนหนึ่งนะมาจากความคิดของเราโดยตรงเลยนะครับผมจะไม่ไปในเรื่องของศาสนาในเรื่องของปรัชญาแนวคิดอะไรมากมายนะซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนเพราะฉะนั้นจะไม่ไปที่ตรงนั้นอันนี้ผมมาในเรื่องของเป็นวิทยาศาสตร์ทางด้านกายภาพทางด้านสมองของมนุษย์นะครับซึ่งการใช้ภาษาของมนุษย์เนี่ยกับมนุษย์เองบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วบางคนอาจจะได้ไปเรียนนะครับมนุษย์สามารถสื่อสารกับตัวเองได้ใช่ไหมครับเวลาที่คนเรามีความสุขนะนิวรอนด้านบวกมันก็จะมีพลังมันก็จะเชื่อมโยงได้ง่ายๆใช่ไหมแล้วก็เวลาที่เราคิดลบเวลาที่เราเศร้ากังวลใจถ้าเราเคยคิดมาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะครับสิ่งเหล่านี้แก้ไขได้ไหมแก้ไขได้แน่นอนครับเราใช้หลักที่เรียกว่า เอ็น แอล พี นะครับ N ก็คือย่อมาจาก Neuro L ก็คือ Linguistic นะครับ P ก็คือโปรแกรมนะครับเป็นโปรแกรมการสั่งเข้าไปในระบบสมองของเราระบบประสาทของเรานะครับในต่างประเทศเนี่ยจะมีสถาบัน เอ็น แอล พี มากมายเลยนะครับเพื่อปรับปรุงในเรื่องของบุคลิกของคนนะครับใครที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการมีชีวิตอยู่ในเรื่องมุมมองโลกเขาก็สามารถมาอบรมมาเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้ได้เราสามารถสร้างนิวรอนตัวใหม่ขึ้นณตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ได้ไหมคำตอบคือได้แน่นอนครับทันทีที่เรามั่นใจในตัวเราเองทันทีที่เราคิดในด้านบวกตัวเราเองทันทีที่เราเชื่อมั่นว่าเราประสบความสำเร็จทันทีที่เราเชื่อเราเป็นคนที่ดีทันทีที่เราเชื่อว่าเราจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนทันทีที่เราเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จแน่นอนเราเป็นคนที่น่ารักเราเป็นคนที่มีเสน่ห์เราเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อกับผู้คนเราทำความดีครับเราสามารถสำเร็จในอาชีพการงานของเราได้แน่นอนถ้าเราเชื่อบอกกับตัวเองว่าฉันทำได้ฉันมีความสามารถฉันสำเร็จฉันมีความฉลาดเปรื่องที่จะทำงานตรงนี้นะครับเราสามารถสมหวังในความสัมพันธ์คนรอบตัวเราได้ไม่ว่าเป็นในความเป็นเพื่อนกับผู้คนความรักของเราก็สามารถสมหวังได้โดยคิดเป็นบวกบางคนไม่สมหวังในความรักเพราะคิดว่าตัวเราไม่ดีพอตัวเราไม่หล่อตัวเราไม่สวยตัวเรามี ฐานะไม่ร่ำรวยเราสร้างครับความคิดขึ้นมาใหม่ดีพอฉันสามารถที่ประสบความสำเร็จในความรักได้ฉันทำได้แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับฉันเรียนไม่เก่งถ้าเคยคิดไม่เป็นไรครับเลิกคิดแบบนั้นแล้วคิดใหม่ฉันเรียนเก่งฉันทำได้ฉันมีความมุมานะพยายามฉันมีเป้าหมายที่จะสำเร็จฉันจะได้เกรดเท่านี้ฉันลงมือทำตามที่ฉันคิดเอาไว้นะครับมุมมองที่เราเคยมองจากโลกที่เรามองสะท้อนออกไปจากโลกโลกภายนอกที่เราเห็นเนี่ยมันมาจากโลกภายในที่เราทุกสุขมันอยู่ที่โลกภายในที่เรามองแหละทัศนคติที่เรามองเห็นนะครับเราอยากมีทุกข์หรือสุขเปลี่ยนความคิดให้มันเป็นด้านบวกเข้าใจคนอื่นให้อภัยคนอื่นนะครับเข้าใจที่มาที่ไปนะครับมนุษย์เราคิดแตกต่างกันแต่เราสามารถที่จะยอมรับแล้วก็ให้อภัยแล้วก็อนุญาตให้เขาเป็นอย่างที่เราเป็นอนุญาตให้ตัวเราเป็นอย่างที่เราเป็นได้ครับอ่ะเราลองมาคิดบวกกับตัวเราเองทุกวันตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ฉันเป็นคนที่มีพลังฉันเป็นคนที่มีความมั่นใจฉันเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อกับผู้คนฉันมีความนอบน้อมโดยที่ฉันมีความมั่นใจที่อยู่ข้างในนะครับเราไม่ได้แบบมั่นใจเกินไปแล้วก็ไม่ฟังใครอันนี้คนละเรื่องนะมันคนละประเด็นกันนะครับเราคิดบวกกับตัวเราลองคิดบวกทุกวันทุกเวลาครับเดินนั่งยืนนอนฉันทำได้ฉันสำเร็จ ฉันร่ำรวยฉันรู้วิธีการ ฉันเป็นที่รักของผู้คนฉันมีน้ำใจกับผู้คนลองดูนะครับทำติดต่อกันสักหนึ่งอาทิตย์แล้วลองมาดูความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณทั้งหลายเมื่อทำหนึ่งอาทิตย์แล้วมันจะแตกต่างจากตอนที่ยังไม่เริ่มทำยังไงบ้างและก็ข่าวดีสำหรับทุกคนที่อยากจะมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วอยากทำเปลี่ยนแปลงชีวิตในความรู้สึกของตัวเองให้ดีขึ้นหรือบางคนรู้สึกว่าเออชีวิตมันแย่เลยเพราะว่าฉันคิดลบเรื่องราวรอบตัวฉันมาตลอดกับตัวฉันเองกับเรื่องราวรอบตัวฉันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้แน่นอนครับในพูดถึงเรื่องกายภาพด้านร่างกายนิวรอนสามารถที่จะฝ่อไปได้หายไปได้ถ้าเราฝ่อไปได้หายไปได้และเหี่ยวไปได้ถ้าเราไม่ได้ใช้งานมันถ้าเราไม่ได้คิดในด้านลบนะครับเซลล์ประสาทนิวรอนมันก็ค่อยๆฝ่อแต่ถ้าเราคิดในด้านเหมือนเดิมมาแหละเซลล์ประสาทในด้านบวกมันก็จะขยายตัวเป็นเครือข่ายเพิ่มขึ้นมาเปรียบเสมือนต้นไม้ถ้าเราไม่ได้รดน้ำมันก็จะเหี่ยวไปเราลองไม่รดน้ำต้นไม้ที่เป็นความคิดในด้านลบดูสิเราลองมารดน้ำต้นไม้นะครับคิดในด้านบวกเราลองรดน้ำต้นไม้อีกต้นหนึ่งเรารดน้ำมันก็โตต้นที่เราไม่รดมันก็เหี่ยวเปรียบเสมือนความคิดด้านลบเป็นต้นไม้ที่เราไม่รดมันก็จะเหี่ยวไปนะครับความคิดที่เป็นด้านบวกให้พลังกับตัวเองให้พลังคนอื่นเราคิดเยอะๆเราใส่ใจที่คิดเยอะใส่ภาษาเข้าไปในความคิดของเราเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นเสียงเป็นคำพูดที่เราพูดในใจของเราออกมานะครับเราจะรู้นะครับเราจะเชื่อมั่นว่ามันเป็นจริงนั้นได้แรกๆอาจจะรู้สึกฝืนนิดนึงนะครับเอ๊ะมันเหมือนหลอกตัวเองไหมอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเราเชื่อมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆได้ครับมันไม่ยากนะท้ายนี้ผมมี แนวคิดดีๆนะครับมาแบ่งปันทุกคนศาสตราจารย์วิลเลียมเจมส์นะครับท่านเป็นบิดาแห่งจิตวิทยาของชาวอเมริกันเลยนะครับท่านได้กล่าวไว้ว่าอย่าหวาดกลัวชีวิตจงเชื่อมั่นว่าชีวิตมีค่าควรแก่การดำรงอยู่แล้วความเชื่อของคุณจะทำให้เป็นจริงตามนั้นในคุณค่าของตัวเราเองเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเราเองเชื่อมั่นในความยอดเยี่ยมของตัวเราเองนะครับอยากทำอะไรลงมือทำเมื่อเราเชื่อว่าเรายอดเยี่ยมเราเชื่อว่าเราดีพอ นะครับแต่นี่ไม่ได้หลงตัวเองนะมันเป็นความเชื่อแบบนั้นความเชื่อกับตัวเราเองนะเราจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับสูตรในการใช้ชีวิตในฝันของคุณจงกล้าหาญครับลุกขึ้นยอมรับตัวเองยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกล้าหาญที่จะยอมรับเป็นเนื้อแท้กับมันและเริ่มลงมือทำในตอนนี้เลยนะครับอยากทำอะไรลงมือทำข้อสามไม่มีข้อยกเว้นไม่มีข้อแม้มนุษย์เราอยากจะลงมือทำเรื่องดีๆต่างๆหรืออยากลงมือทำเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะครับบางคนอยากจะเปิดธุรกิจของตัวเองบางคนอยากไปลงเรียนตรงนี้พัฒนาตัวเองนะครับแต่มักจะมีเหตุผลเข้ามาขวางมักจะมีเสียงในหัวเล็กๆนะครับเข้ามาขวางเอ๊ะฉันจะทำได้เหรอจะต้องมีเหตุผลร้อยแปดพันเก้าก่อนที่จะลงมือทำสังเกตไหมมันจะเป็นอย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะเพราะว่ามันเป็น ธรรมชาติของ มนุษย์อยู่แล้วนะครับที่ต้องมีเสียงเล็กๆที่อยู่ในสมองของเรานะครับคอยขวางอยู่มันมาจากไหนมันมาจากความทรงจำในอดีต มันมาจาก การให้ความหมายมันมาจากการตัดสินบางเหตุการณ์นะครับทำให้มนุษย์เกิดความวิตกกังวลที่จะรับมือจัดการจะต้องรับผิดชอบเอ๊ะฉันจะต้องเป็นผู้ถูกหรือผู้ผิดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้มีข้อยกเว้นมีเอ๊ะฉันคงทำไม่ได้หรอกฉันจะเรียนไหวเหรอโอ้ฉันสมมติว่าเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเมื่อก่อนนะผมแชร์ให้ฟังสมัยเมื่อเริ่มเป็นครูสอนภาษาอังกฤษใหม่ๆตอนนั้นเอ๊ะผมจะดีพอไหมผมจะสอนแล้วเขาจะยอมรับผมไหมถ้าลูกศิษย์เก่งกว่าเราเขาจะนับถือเราไหมเขาจะรับฟังเราไหมเราจะอยู่ในอาชีพนี้ได้ไหมเราจะทำได้ไหมจริงๆแล้วนั่นแหละคือข้อยกเว้นหรือมีเหตุผลมากมายนะครับหลังจากนั้นผมได้มาเรียนรู้เรื่องของ การให้ภาษาการพูดกับตัวเองนะครับการเชื่อในคำพูดของตัวเองที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ได้ เราก็จะเริ่มต้นเลยโดยที่ ไปเลยนะครับก้าวข้ามไปเลยไอ้พวกเหตุผลต่างๆนานาที่ลงมือทำโดยการลงมือทำบางเรื่องบางเหตุการณ์นะครับลงมือทำทั้งที่ไม่อยากทำไม่เต็มใจที่ทำแต่ลงมือทำเมื่อลงมือทำแล้วอ่ะผลลัพธ์มันเกิดเมื่อลงมือทำแล้วมันจะมีพลังในตรงนั้นแต่ขอให้สิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ดีไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่นนะครับคนส่วนใหญ่นะครับมีความทุกข์นะครับเพราะฟังตัวเองแทนที่จะพูดกับตัวเองเห็นไหมคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้พูดกับตัวเองไม่ค่อยได้ให้ภาษากับตัวเองในด้านบวกเข้ามากับตัวเองส่วนใหญ่จะฟังเสียงในหัวของเราเสียงเล็กๆที่อยู่ในสมองที่อยู่ในตัวเราเนี่ยมันมาจากความกังวลอย่างที่บอกนะครับมาจากความวิตกมาจากความกลัวทำให้เราไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรมันก็เลยทำให้เรามีความอะไรความทุกข์นั่นเองไม่อยากมีความทุกข์นะพูดบวกกับตัวเองนะครับแล้วไม่ต้องไปฟังในเสียงตรงนั้นแล้วมีทุกคนอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องปกติการกระทำดูเหมือนจะติดตามความรู้สึกแต่การกระทำและความรู้สึกจะเกิดขึ้นพร้อมกันอันนี้มันหมายความว่าในการกระทำของมนุษย์เนี่ยบางทฤษฎีบอกว่ามนุษย์กระทำในสิ่งต่างๆมาจากความคิดตามด้วยอารมณ์แล้วก็ตามด้วยการกระทำความคิดอารมณ์การกระทำแต่จริงๆแล้วศาสตราจารย์วิลเลียมเจมส์เสนออีกทฤษฎีหนึ่งก็คือการกระทำนี่แหละลงมือทำเลยนะครับแล้วความรู้สึกอารมณ์เนี่ยมันตามมาเองไม่ต้องมีอารมณ์ก็ทำได้ประมาณนั้นดีกว่านะครับเราลุกขึ้นด้วยความกล้าวันนี้เราจะทำอะไรเราจะเป็นคนที่พิเศษเราจะเป็นคนที่มีพลังเราจะมีความฝันที่จะลงมือทำเพื่อความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าเป็นหน้าที่การงานการเรียนความสัมพันธ์กับผู้คนลุกขึ้นมาลงมือทำครับเมื่อลงมือทำยืดอกขึ้นมายิ้มนะครับผายไหล่ผึ่งอย่างสง่างาม ว่าวันนี้ฉันมีพลัง ที่ฉันจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับจะทำอะไรก็ได้อารมณ์กับความรู้สึกมันจะตามมาจากการกระทำที่มันเกิดขึ้นก่อนเราทำได้ทุกคนครับสุดท้ายขอให้ทุกคนมีชีวิตอยู่อย่างมีพลังนะครับอนุญาตให้ตัวเองเป็นอย่างที่ตัวเองเป็นลงมือทำในเรื่องที่มันเป็นด้านที่มัน work นะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับสร้างสรรค์ให้กับตัวเองให้กับคนอื่นนะครับรู้จักที่จะให้อภัยตัวเองรู้จักที่จะให้อภัยคนอื่นแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้ประสบความสำเร็จนะครับกับการได้จากการได้คุยกับตัวเองจากการได้พูดกับตัวเองลองฝึกทำดูคิดบวกกับตัวเองและพูดในด้านบวกกับตัวเองพูดในด้านเป็นพลังกับตัวเองครับแล้วชีวิตท่านที่ดีอยู่แล้วนะครับหรือชีวิตท่านที่รู้สึกแย่มันทุกอย่างจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนคนเราพูดกับตัวเองได้ครับขอให้พูดในด้านบวกในด้านที่ดีรับรองเราจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับชีวิตเป็นไปตามความคิดของเราเราคิดแบบไหน เราก็จะเป็นแบบนั้นครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับก็สามารถคอมเมนต์แล้วเจอกันในครั้งต่อไปสวัสดีครับ